มาถึงเพลงสุดท้ายนะครับ เพลงนี้แอมอยากจะร้องเพื่อเป็นการขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ทำให้แอมได้มายืนอยู่ที่จุดนี้นะครับ การที่แอมก้าวมาเป็น8คนสุดท้ายนะครับมันทำให้แอมได้มาเจอใครหลายๆคนที่นี่ ได้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังรักแอมแล้วก็เชียร์แอมครับ สำหรับเด็กพะเยาคนนี้นะครับ มัน เกินฝันมากที่มาไกลได้ขนาดนี้ มันมาไกลมากจน ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้แอมจะได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้ แอมดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนที่นี่ ดีใจที่ยังเห็นใครอีกหลายๆคน ร่วมสร้างฝันไปกับแอมครับ อย่างน้อยนะครับมันก็ทำให้แอมรู้ว่า ไม่ว่าแอมจะยิ้มหัวเราะท้อแท้หมดหวัง แอมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ รักเหมือนกันครับ ที่สำคัญนะครับ แอมมีทุกๆคนคอยให้กำลังใจแอมแล้วก็อยู่เคียงข้างกับแอมเสมอ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยู่กับแอมอย่างนี้ นานๆนะครับ
ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ ถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไป อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือน เส้นชัย ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไห ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ผิดความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิด
จากกันวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง
อยู่กันตรงนี้หัวใจ
อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน อยู่กับ ฉัน
หมายเลข5แอมนะครับกับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าวาไรตี้วาไรตี้ครั
ขอบคุณครับ
บ โอ้ยอดเยี่ยมมากนะฮะ เราก็ดูอยู่ตั้งนานนะฮะจริงๆเสื้อตัวไหนนี่เป็นของพี่ใช่ไหม แอบเอาไปใส่นะเรา
อยากได้เหรอครับ
<laughs> ไม่อยากได้ให้น้องกันดีแล้วตอนนี้นะพี่เพชรครับเชิญครับ
หน้าตาอย่างนี้ให้เรียกไม่เรียกว่าตีเรียกว่าไงนะโอ้โหเยอะอะเฮีย แปะ กู นะเยอะนะแต่ว่าเข้าเรื่อง ดูแปลกตาไปเลยคือตูมตามออกมาเนี่ยวันนี้เน้นในส่วนของเพลงเร็วเอ้ยแอมขอโทษ เป็นการผิดครั้งแรกในรอบ7 ปี แก่แล้วอะนะแอมขอโทษทีความหมายงั้นคือแปลกตาว่าแอมเนี่ยออกมาทั้งเต้นแล้วทั้งร็อกด้วยซึ่งพี่ว่าแอมทำได้ดีเพราะว่าแอมเป็นคนมีความสามารถในด้านการร้องเพลง นะครับแต่ว่าเพลงเดียวก็หอบแล้วน้องเอ้ย นะแต่ว่าเรื่องการโต้ตอบคนดูอย่างเช่นคนดูก็ตะโกนว่านะอะไรนะรักแอมแล้วเราก็บอกว่าอะไรนะรักเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยตรงนี้มันเหมือนปฏิภาณไหวพริบดีนะครับ ส่วนเพลงสุดท้ายเนี่ยนะ คือคุณเรียกอารมณ์คนดูได้เลย นะคนดูเขาจะ enjoy กับคุณเขาจะโบกมือให้คุณเนี่ยแสดงว่าคุณเข้าถึงคนดูคุณลากคนดูมาได้ซึ่งตรงนี้ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะแล้วก็ขอชมว่าวันนี้แอมเก่งมากๆ
พี่โจครับ
ก็ต้องบอกว่าเวลาที่ปวดหัวเนี่ยเรามักจะกินยาแก้ปวดหัว เวลาที่เรามีความสุขต้องฟังแอมร้องเพลงเท่านั้นพี่ขอบอกเลยนะครับ มีความสุขมากแล้วร้องเพลงได้ดีมาก เคยคอมเมนต์เคยวิจารณ์ว่าท่าเต้นเหมือนกำนันวันนี้เป็นท่าเต้นผู้ว่ามากๆนะครับ เต้นได้ดีมากทำทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่แอมดีมากๆคือแอมเป็นคนที่ฉลาดในการพูด แอมไม่เลือกใครเลือกเป็นกลางเนี่ยพี่ถือว่านี่คือความเฉลียวฉลาดของการทำคอนเสิร์ตของศิลปินที่จะเป็นคนที่ทำให้ประชาชนมีความสุขนะครับ มันไม่ได้เป็นตี๋ไปแล้วพี่เป็นโรคชอบตี๋เหมือนกันนะครับนะยังไงก็แล้วแต่นะหมายถึงว่าชื่นชมใน character แบบตี๋แต่ว่าแอมไม่ต่อไปจะไม่ใช่ตี๋เพราะแอมจะเป็นเถ้าแก่นะครับ นะคุณจะเป็นเถ้าแก่แน่ๆพี่ขอยืนยันเนี่ยแล้วก็ไม่เคยพูดตรงไหนแต่ขอพูดตรงนี้ว่าในการร้องเพลงพี่เรียนตั้งแต่มัธยมจนปริญญาตรีจนปริญญาโทเนี่ย ขอยืนยันว่าคุณคือคนที่ร้องเพลงที่เพราะที่สุดในประเทศไทยคนหนึ่งครับ
พี่มาครับชอบตีไหมครับ
โอ๊ยตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้ายเนี่ยชอบตี๋หมดทุกคน ต้องบอกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตที่มีชีวิตชีวามากๆเลยทีเดียว น่ารักนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกแบบแดนซ์นะคะ มาจนกระทั่งเพลง ล็อกแล้วก็มาเป็นเพลงป๊อปอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างทำได้เนียนมากๆเลยงั้นชอบมากเลยเวลาเต้นเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยมันแม่นยำ นะแล้วก็แบบว่ามันได้ใจ มันทำให้ทั้งหมดนะมินิคอนเสิร์ตของคุณเนี่ยทำให้อะดรีนาลีนเลือดสาวของฉันเนี่ยมันหลั่งไปทั่วละแบบพลุ่งพล่านมันกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเลยหลังจากที่ได้ดูมินิคอนเสิร์ตของคุณน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรียนขอบอกอย่างหนึ่งเนี่ยนะการพูดของคุณเนี่ยบ่งบอกถึงเป็นคนมีความรู้ เนี่ยอย่างเงี้ยคนฉลาดเขามักจะพูดกันในลักษณะแบบนี้ถูกต้องที่สุดงั้นนะอยากให้คุณเนี่ยเป็นเดอะสตาร์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยอยากอย่างเงี้ยก็คงจะต้องช่วยกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนนะมันก็ดีด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะคนที่แล้วตูมตามก็ใช้ได้ แอมก็ได้ฉันอยากให้เป็นเดอะสตาร์กันไปหมดทุกคนเลยได้ไหมปีนี้ฮะ ชอบมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆวันนี้คุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆรู้เลยว่าไม่เก็บกดอะไรทั้งสิ้นขอให้โชคดีนะ
ครับ
ประเทศครับเป็นยังไงบ้างครับผมแอม
ก็เป็นโชว์ที่ดีมากอีกโชว์หนึ่งนะครับ ผมเห็นด้วยกับพี่เพชรว่าคุณมีไหวพริบปฏิภาณดีมากในการโต้ตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นสดๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะมีสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือกลับสคริปต์ในส่วนที่เตรียมเอาไว้ในส่วนที่เตรียมจะมาพูดเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยมันกลับดูแข็งๆไปนิดหนึ่งตรงกันข้ามกับตอนที่คุณร้องเพลง ซึ่งดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ต้องขอชื่นชมมากว่าไม่ว่าจะเป็นแดนซ์เป็นร็อกหรือว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่ปิดท้ายได้อย่างน่าประทับใจมากในวันนี้คุณร้องเพลงได้เยี่ยมมากๆครับ
ขอบคุณประเทศครับเอาละครับเรามาฟังความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างนะครับผมเอาละ ผมจะตกอัฒจันทร์อีกไหมเนี่ย เอาล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างครับแอมในวันนี้ครับ
ครับสุดยอดมากเลยครับทำให้ขนลุกฟังแล้วตื่นเต้นเร้าใจทุกเสี้ยวนาทีครับปรบมือให้กับแอมหน่อยครับสุดยอดจริงๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ ถ้าอยากให้แอมได้ไปต่อเป็น2คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวส่งคะแนนคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข5แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข5หลังจากนั้นกดโทรออกแอมหมายเลข5ขอบคุณแอมมากครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วกับ 2 มินิคอนเสิร์ตนะฮะ ช่วงหน้ากลับมาเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามมินิคอนเสิร์ตของน็อตกัน ในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว